ว้าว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 คนกระโดดเป็นเสียงแมว
เจอกัน
เฮ้ยภู อ๋อยังอยู่ที่เดิมเพื่อน checkpoint โหแชทคิดดูดิถ้าแบบเป็นขวดพรามอะเนาะ ภู ถ้ามึงออกก่อนมึงเป็นเกย์
เฮ้ย
<laughs> กูเจ้ามึงอยู่นะไปละจู้ เกย์ โอ้ PRB 5252อยู่ไหนวะเนี่ยเหมือนกูจะเห็นมึงละ
ตอนนี้มันไม่มีเมาส์
มึงอยากจะเมาส์ทูเมาส์ไหมล่ะ
เออ
เพื่อนตอนนี้เพื่อนเพิ่งสมัคร ID มาจะมาซื้อชุดที่ map WKC OUTFIT DESIGN เหรอ
ได้แล้วเพื่อน
แล้วมีโลสบักหรือยัง
ยังไม่มีเลยต้องทำไงเพื่อน
เข้ากลุ่ม WinRocker ก่อนเลยตอนเนี้ยเข้าไปที่หน้าเว็บ Roblox WKC แล้วก็ search เป็น Community แล้วก็นี่เลย WinRocker คนอยู่ 203,000 คน ถ้ากลุ่มคนน้อยกว่านี้ปลอมด้วย แล้วก็ในกลุ่มนะครับ มีส่วนของ Store ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของที่ผมขายทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับ เริ่มต้นที่เพียง2 Robux เท่านั้น เสื้อ 2D เสื้อ T-shirt แล้วก็ไปถึงเสื้อที่เป็น UGC เนี่ยผมเลยใส่แบบกล้ามใหญ่แล้วก็เสื้อผมได้ไปอุดหนุนกันได้นะครับวางขายแล้วนะครับแล้วก็มีหมอนใหม่จากทาง WinRocker ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะใส่ให้ดูโพเดี๋ยวกูจะใส่หมอนใหม่จาก WinRocker ให้ดู
ของไม่หรอ
นี่
หมอนนอนไม่รับ
หัวใจมันกระสับกระซ่าย แล้วพอเพื่อนเข้าถึง14วันเมื่อไหร่นะเดี๋ยวเราส่ง Robux ให้นายแล้วนายมาซื้อของที่มา WKC OUTFIT DESIGN นะเพื่อนตัวนายเฉิมมาก
รออีก2 อาทิตย์เดี๋ยวเราจะมีเสื้อผ้าเฟี้ยวๆใส่กัน
เดี๋ยวกูจะพามึงไปเล่น map ใน Roblox เพื่อน
เล่นไม่เป็น
แจ๋วเลยเดี๋ยวจะพาเล่นเกมนะวันแรกกู add เพื่อนไปแล้วรับเพื่อนกูด้วย
รับยังไงดีกว่า
ขวาล่างเพื่อนเนี่ยมี FC มาด้วยเนี่ย Hi brother Hi bro
เฮ้ยของอะไรอ่ะ Robux Robux ฟรี Robux ฟรีทุกคน
เอ้ยไม่ใช่ Robux ฟรีไว้เพื่อนแต่เป็น spin ฟรีที่อยู่ตรงกลางจอตรงนี้นี่สามารถหมุนๆแล้วก็รับ UGC ฟรีได้แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกนะว่าตอนไหนว่าจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยรอโพสใน community รอดูโพสด้วยเอาไปเอง
Robux ฟรี Robux ฟรี
ไม่ใช่ตัวกูกล้ามใหญ่จัดอะ hitbox ระเบิดนี่กูต้องพามึงมาเล่นบ้างนะเนี่ยมึงจะแบบได้เข้าใจแบบว่าเกม Roblox มากขึ้นเข้าใจเด็ก Roblox มากขึ้น
น้องๆด่ากูตึมอ่ะ
จริงไอ้นี่มาตัดคลิป Roblox มันไม่เคยเล่น Roblox อะครับน้องๆ อย่าเดินเอ้ย เดินชนไหล่ผมโดดถีบขาคู่ เข้ามาเลยเพื่อน น่ารักอะเบคอน
君の虜に。
มันเป็นแบบ obby นะเพื่อนตอนนี้ตรงนี้มี checkpoint ด้วยเวลาเราตายเราจะกลับมาเกิดตรงนี้นี่โอ้โห easy มากเพื่อน
นั่นมันไปได้เหรอ
มันไปได้มันกระโดดมานี่ไง
แม็กบุ๊กกูกำลังจะระเบิด
ไม่เป็นไรเพื่อนโอกาสสอง พวกมึงแต่ละคนกระโดดกันไม่เป็นเลยไงวะเนี่ยฮะ
เพื่อนมันเล่นยากจังวะมันไม่มีเมาส์อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูจะลองไม่ใช้เมาส์ดูบ้างอ่ะ easy เพื่อน easy มากๆเพื่อนเฮ้ย เพนนี่ไหวปะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนกูมาจัดเพื่อนกูมาจัด เฮ้ย
เมมเมม
ใกล้แล้ว
เมม โอ้ยแหลก
เฮ้ยมัน slow motion จังวะ ดู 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 เย้ โดดข้ามหัวกูเหรอฮะไอหมวกแดง ไปกระโดด ขอต้อนรับเข้าสู่ชั้นใต้ดินนะไอ้น้องที่นี่คือท่อเนี่ยมาเลยเพื่อนยากไหมยากไหมไม่ยากนะ
นี่คือเราลงทีเดียวเลยไม่ได้อะแบบกระโดดลงไปเลยอะ
จัดมาดิ โดดได้ถึงนะเพื่อน เฮ้ยไม่มีเสียงอะอูอะอี้ด้วย ทำถูกต้องแล้วเพื่อน อุ้ยเกือบล่วงเอง โอ้ยมีคนร้องให้รางวัลภูอยู่รีบออกเร็วรีบออกเร็วเขาบอกรีบออกเร็ว
ออกเกม
ออกจากที่นี่เพื่อนเราต้อง escape ภูโอ้ยมึงโดนไฟหรือเปล่า หัวมึงไหม้ไฟแล้วนะเพื่อน จะไปเพื่อนโอ้โหล้อหลังเลยน้อง
อี
ว้าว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 คนกระโดดเป็นเสียงแมวเฮ้ยภู
เจอกัน
อ๋อยังอยู่ที่เดิมเพื่อน checkpoint โหแชทคิดดูดิถ้าแบบเป็นขวดพรามอะเนาะ ภู มึงโดดที่ปลายท่อดิวะปลายท่อ
ขอคอมสักเครื่องได้ป่ะเพื่อน
ภู มึงทำได้เพื่อน มันไม่ยากอย่างที่คิดเฮ้ยเพื่อนทำได้แล้วนะ สุดยอดเพื่อนขอคอมสักเครื่องเหรอมึงมาที่บ้านกูดิอ่ะนี่
ใช่
checkpoint ใกล้แล้วเพื่อนระวังมันจับตัวระวังมันจับตัวเฮ้ย มึงไม่โดนมันจับตัวได้ไงวะ
นินจา ใช่คือคู่แข่งเก่ง
เย็ดเย็ดเย็ดเนี่ยเล่น Roblox ประมาณกี่นาทีครับเนี่ย12 นาทีช้ำเลยครับเนี่ย
เจอกัน
นี่ checkpoint ใหม่ ดูซิมีของอะไรบ้างนะครับมีไอพ่นด้วยเนี่ยแล้วเนี่ยเปลี่ยนเป็น robot นี่เพื่อน ซอมบี้200 Robux ไหนซอมบี้เพื่อนมานี่แล้ว เอ้าอุ้ยมีสัตว์เลี้ยงด้วยอุ้ยมีสัตว์เลี้ยงของตัวผมเองด้วยครับดุยคืออะไรครับเนี่ย สัตว์เลี้ยงเป็นตัวเองเฮ้ยไหวปะเนี่ย เฮ้ยไหวไหมเนี่ย กูกลายเป็นซอมบี้ ไงเพื่อนไงเพื่อนไงเพื่อนเป็นไงเพื่อน กลายเป็นซอมบี้ซะ
มันไม่ตอบสนองตามที่กูสั่งการนะเพื่อน
จริงเหรอ
เออ Roblox มันแบบร่างอ้าว
ปืนกูลั่นปังเฮ้ยแขนกูหลุด <laughs> เฮ้ยภูอย่าเพิ่งโดดเพื่อนมึงดูแขนมึงจะหลุดด้วย
อ๋อมันโดดได้นิดเดียวเองอะ
เพื่อนเองทำได้เว้ย หรือถ้าเองคิดว่า map นี้ยังไม่สนุกเดี๋ยวข้าจะพาเองไป map ถัดไปโอเคไหม มึงตายอีกแล้ว ก่อนจะดูคลิปกันต่อรู้หรือเปล่าเถ้าแก่น้อย7-Eleven และพี่แป้งซีบิงร่วมมือกันเปิด map ในเกม Roblox เป็น map ที่จะทำให้ผู้เล่นจำลองการเป็นพี่ต๊อบเถ้าแก่น้อยในชีวิตจริงเริ่มตั้งแต่เก็บสาหร่ายหนีฉลามหลังจากเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเขาบอกให้เราไปเก็บสาหร่ายนะไปเก็บสาหร่ายกันดีกว่าทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะครับผมเราก็เริ่มเดินเก็บสาหร่ายได้เลยนะครับทั้งหมด10อัน เฮ้ยฉลาม สร้างโรงงานแล้วก็แพ็คเอาไปขายที่เซเว่นแล้วก็อันดับที่2นะครับผมให้เราไปที่โรงเงินนะโรงเงินนี่นะฮะหลังจากที่เราได้สาหร่ายมาแล้วนะครับทุกคนครับเราก็เอามาใส่ที่เครื่องตรงนี้นะครับเดินเข้าไปใส่กด E หลังจากนั้นเราก็โดดออกไปตรงนี้นะครับเพื่อไปทำงานต่อนะครับมาแล้วเก็บของครับลูกเพ่ครบแล้ว Golden Seaweed spawn ขึ้นมาอีกแล้วมิกเฮ้ยนั่นไง Golden Seaweed อันนี้เราสามารถเอาไปแลกเป็นสาหร่ายในชีวิตจริงได้ Golden Seaweed เก็บไปแล้ว let's go อันนี้ทีละ60นะครับเดินลุยเลยปลาช่อนลุยสวนสั่งผลิตเลย สาหร่ายของฉันต้องได้เสร็จเร็วๆนี้อันดับ3ไปขายที่เซเว่นนะครับได้แล้วนะครับ10ห่อแรกเดี๋ยวเราจะเก็บนะครับผมแล้วก็เอาไปขายที่เซเว่นนะครับผมทั้งหมด10ห่อนี้ส่งสาขาอื่นด้วยเหรอทำโรงงานใหญ่เลยนี่ว่าเอามาใส่แล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับสาหร่ายของผม10ห่อต้องเอาสาหร่ายไปขายต้องเอาสาหร่ายไปขายเอาสาหร่ายมาเร็วเดี๋ยวผมเดินไปขายสาหร่ายก่อนนะครับโอ้โห อร่อยจัดแน่นอนนี่ครับผมสาหร่ายเถ้าแก่น้อยก็ต้องอร่อยดีครับกินเองอะช่วยไม่ได้ และนอกจากได้เล่นแล้วน้องๆก็สามารถเล่นเก็บ quest แล้วก็เอา quest แลกเป็นโค้ดเอาโค้ดไปแลกเป็นสาหร่ายที่7-Eleven ได้ด้วยฟรีตอนนี้ครับผมเก็บครบแล้วนะครับผม5ห่อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเคลมดูบันทึกโค้ดที่แสดงบนหน้าจอหรือว่าถ่ายภาพไว้เดี๋ยวผมถ่ายภาพเลยนำโค้ดที่ได้ไปกรอกในไลน์เถ้าแก่น้อยไลน์เถ้าแก่น้อย ผมได้มาแล้วอันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเอาโค้ดนี้นะครับสแกนในเซเว่นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เถ้าแก่น้อยหรือเปล่าโอเคไปดูกันครับ เขาบอกว่าคืนนี้นะครับ ใช่ไหม อันนี้กันนะ เดี๋ยวผมสแกนอันนี้ด้วยนะครับ ราคา 20 บาท อันนี้ฟรีนะฮะ รู้สึกไงกับการเล่น map เถ้าแก่น้อยแล้วได้สไลด์ฟรีครับ
สุดเฟี้ยวเลยฮะ เดี๋ยวต้องกลับไปแลกบ้าง
เฮ้ย
เดี๋ยวจะกลับไปล่าโค้ด Golden Seaweed 5 อัน
สรุปนะครับเล่นใน Roblox นะครับสามารถแลกได้จริงนะครับไปกลับบ้าน ระยะเวลาแคมเปญมีมากถึง 6 เดือนตั้งแต่ธันวาปี 67 จนถึงพฤษภาคมปี 68 โอ้โห นานมาก และนอกจากนี้ map นี้ก็ยังจะอัปเดตเรื่อยๆ ส่วนในเพจเถ้าแก่น้อยใน Facebook นี่ทีเด็ดเลยแจก Robux ด้วยนะทุกคน ถ้าใครสนใจก็สามารถติดตามเพจเถ้าแก่น้อยที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับพบกันใน map เถ้าแก่น้อย World นะครับทุกคน Let's go ดูคลิปกันต่อครับโทษที นี่เดี๋ยวต้องพิมพ์ไปใน YouTube ก่อนว่ากบเลี่ยนหลามแล้วนี่เลยเหมือนไปเจอแบบคลิปเก้าอี้ดนตรีมาเนี่ยเก้าอี้ดนตรีแบบนี้เลยนะเพื่อนโอเคภูจอยตามกูมานะภูผมมาแล้วครับโอ้โหแบบนี้น่าสนใจมากนะครับเนี่ยตัวผม
ไงอ่ะมีสัตว์
กำโตด้วย hitbox ผมได้เปรียบถ้ามึงออกก่อนมึงเป็นเกย์
เฮ้อ
แชทข้างล่างรวมเม้นต์นะครับแฮชแท็กพี่ภูเกย์
เฮ้อ
ถ้ามึงแพ้กูนะมาแล้วนั่งให้ทันกูแล้วกันนะวิ่งเข้าไปแล้วเพื่อน โอ้ยกูไม่มีเก้าอี้โอ้มีคนตายคนนึงอุ้ยไอ้นั่นมันเป็นเกย์ภูแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มึงอยู่ข้างกู
<laughs> กูจะนั่งตัวที่มึงเลือก
เจอกันกูไปก่อนคนแรกแค่นั้นแหละ
หยุดดิ หยุด หยุดไปแล้ว เฮ้ยเอ็งยังอยู่ เพื่อนรักของข้าเฮ้ออุ้ย
ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
คนโหดเริ่มไปแล้วนะเพื่อน ฮ่าอีหนูข้าเลือกตัวที่เอ็งเลือกมึงอยู่ข้างกู
แต่ใจอยู่ข้างใคร
ข้างผู้หญิงคนนั้นหมวกไหมพรม ไปแล้ว
<laughs>
หมวกไหมพรมตาย <laughs> โดนพี่แย่งแล้วไอ้น้องเฮ้ยภูเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะเพื่อน <laughs> กูจ้องมึงอยู่นะไปแล้วจู้ เก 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 โอ้โหไปแล้วจู้ ขอแล้วกันนายน้องภูมิดูไว้ชายผู้ที่จะไม่ยอมเป็นเกย์น้อง
ยอมรับความจริงไม่ได้ดิว่าตัวเองเป็นเกย์
เฮ้ยไปแล้วจู ฮ่ากูยังรอดนี่มีผู้เฉพาะผู้รอดเท่านั้นที่ได้พูดเท่านั้นไอ้น้องเฮ้ยเอาละว่า1-1ว่ะ ไปแล้ว นี่ไง กูชนะกู
โปรครับอันนี้มันโปรครับ
เพลงสบายๆเนี่ยไม่เครียด ไปเลย เฮ้ยเอ้ยผู้เพื่อนมึงว่ากูเกรียนปะวะ
เกรียน
จริงเหรอทำไม
เกรียนสุดเลยอะดูหน้ามึงก็เกรียนละ
เฮ้ยหน้ากูน่ารักออก
หน้าเหมือนเด็กแบบ เด็กเล่นเกมทุกวัน
ก็ใช่ดิกูเด็กเล่นเกมอ่ะภูรอบนี้รอบตัดสินแล้วว่าเกมไม่เกมโอเคปะ
เพื่อนมีคำถามว่า
ว่า
ทำไมลุงต้องกินน้ำ
เพราะรุ้งอยากกินน้ำยังไงล่ะจ๊ะน้องลุงไปแล้ว เฮ้ยเก <laughs> สรุปเก ไปแล้ว ไอ้หมวกไหมพรมโดนกูตัดหน้าไอ้หมวกไหมพรมตาย เฮ้ยภูมึงอย่ามองด้วยสายตาเลือดเย็นเดน้องนี่กูอยู่ข้างหลังมึง ได้กินเพื่อน
นะ
<laughs> ไปแล้วจู ดูหน้าพี่ไว้น้อง <laughs> ไปวิ่งอยู่ข้างนอกเฉยออกกำลังกาย
เปิดไมค์
Let's go baby Let's go Let's go baby Let's go baby <laughs> เฮ้ยกูชนะว่ะเพื่อนเป็นไงสนุกป่ะ Roblox อ่ะ
<laughs> มึงสนุกดี
มันสนุกมากมันเป็นเกมที่เปิดโลกกูชอบมากครั้งแรกที่กูมาเล่นนะกูรู้สึกดีสุดๆไปเลยส่วนตอนนี้กูไม่รู้กูไปเล่นทำไมนะกูจะไปตกปลานะโอ้
เพื่อนมาหาหน่อยดิ
กูมาโอ้ย มึงคิดทำไร
อ้าว ทำไมมันมาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันหยุดเล่นไม่ได้เหรอ โอ้ยกำลังจะไปจีบสาวเลยแต่สาวคนนั้นก็มานะภู
มันต้องออกเหรอ อ้าวกูไปแล้ว กูมุ่ง
มึงเก๊อีกแล้วอ่ะสาวคนนั้นอยู่ข้างในเพื่อนเดี๋ยวกูจะไปตัดหน้าเขาให้เขาตาย ข้าเลือกตัวที่เองเลือกอีหนูตายซะตาย เฮ้ยยังรอดว่ะ ไปแล้วจู้ ลาก่อนไอ้หนู
เบบี้ดิออ
อุ้ย อุ้ยเบบี้ดีออโดนกูเลือก กูนั่งอยู่ข้างเขาแล้วเพื่อน
เสียงจิ้งจกเหรอ
ไปแล้วจู้เบบี้ดีออมึงโดนในตลาดตาย ไปซะพุ่งเข้าหาเลยเพื่อนพุ่ง
ไม่เป็นไรนะสุดสวย
ภูมึงไปเดินแบบถอยหน้าถอยหลังใส่เขาอะกด shift lock อะ shift lock ก็เดินถอยหน้าถอยหลังใส่เขาอะ ไปแล้ว ไปแล้ว ภูยังมึงอยู่ไหนวะเนี่ย กด shift lock ด้วยเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละสุดยอด ไปแล้วจู กูแพ้
เจอของจริงนี่
เจอของจริงโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามเป็นสมาชิกกันนานๆนะขอให้อยู่กันสักแบบ100 กว่าปี